สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่สองตุลาคมหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือเจ็ดกับเก้าตัวรองก็คือสองกับสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เก้าก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด เจ็ดสี่เก้า แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ จับคู่ก็เจ็ดสอง สองเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด สี่เก้า เก้าสี่นะ ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือเจ็ดกับห้า หนึ่งกับสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด แปดห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็สองหนึ่งหนึ่งนะคะ จับคู่ก็หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า หนึ่งหนึ่ง สี่สี่หนึ่ง สี่ห้าห้าสี่นะ ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือศูนย์กับสามตัวรองก็คือหนึ่งกับสี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ สอง สอง ศูนย์ สี่ ต่อไป วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือแปดกับหก สามกับหนึ่งเนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด หก แปด สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หก สาม หก ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สาม หกนะคะ จับคู่ก็แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด แปด สาม สาม แปด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับทั้งสี่แนวทางนี้เด้อเลขเหมือนกัน งวดวันนี้สำหรับวันนี้เน้นสามสี่ห้าเก้าเด้อ สามสี่ห้าเก้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางหน่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะ เฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ